สวัสดีครับ เร่งเลยเร่งเลยจะได้10 นาที ผมไม่รู้ว่ามันมีเนื้อเรื่องเสริมด้วยอ่ะ มีเนื้อเรื่องแยกอ่ะคุณผู้ชมเนี่ย ไอ้ลูกเต๋าเนี่ย
おや、
โอ้ นี่ดูสิว่าฉันเจออะไร
僕は何を見つけたのかな。
บันทึกข้อมูลเกี่ยวกับสงครามสิบวิถีที่ผ่านมาฮิฮิสมแล้วที่เป็นฉัน
今までの柔術戦争のデータ。
แค่จับมั่วๆก็เจอของดีเข้าซะแล้ว
さすがは僕。適当に探せばいいカードがはあ、あのケチな神様からシステムからブロックされるし、
ถูกพระเจ้าใจแคบ ที่ กีดกั้นออกจากระบบแถมยังถูกเพื่อนใจแคบผลักใส่ออกจาก
ケチな仲間からも仲間外れにされて、かわいそうな僕。
ระบบอีก VI ที่น่าสงสาร
幸運に恵まれていたのに、
อุตส่าห์โชคดีทั้งที
この喜びを分かち合える可愛らしい仲間がいないとは。
แต่ดันไม่มีเพื่อนมาแบ่งปันความสุขนี้ด้วยซะงั้น แต่ว่าไหนๆก็เจอเรื่องน่าสนุกแล้ว
こんなに面白いことに出会えたんだし、
ทำไมไม่ลองดูสักหน่อยล่ะ
やってみないわけにはいかないよね。
แก้ข้อมูลนิดๆหน่อยๆ
データをちょっと参加者として乱入して、
จำลองตัวตนเป็นผู้เข้าแข่งขันแล้วเข้าไปอยู่
没入感のある過去の柔術戦争を体験する。
ร่วมกับพวกเขา
なんて面白いゲームだろう。
สัมผัสประสบการณ์ของ สงครามสิบวิถีที่ผ่านมาให้หนำใจ เป็นเกมที่ดูน่าสนุกนะ รู้สึกว่าบันทึกที่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แฮะ
このデータが完全じゃない気がするね。
เอาน่าไม่ต้องคิดมากแล้ว
ま、余計なことは考えないでおこ
ฉันอยากเห็นความลับที่ซ่อนอยู่ในบันทึกนี้ใจจะขาดแล้ว
う。もう。
นกมาจากไหนเนี่ย ไม่รู้มันคืออะไรเว้ย อ้าวไม่รู้คืออะไร แต่ว่ากูรู้ว่าคืออะไร ทำไมมีนกวะเนี่ย เป็นเกมทอยลูกเต๋าไปละ เอฟเฟกต์คูณ2ใช้การ์ด ยังไงอะ ลุยเหรอ อะไรอะ เอาวันละนิดหน่อยแล้วกัน โอ้ มันมีอย่างเงี้ย อ๋อ ตัวทดลองก็มีใช้ของเราก็ได้ โอเค โอเค เราใช้ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ โอเค ใช้ของเราดีกว่า ของเราน่าจะเดือดกว่าเยอะ โอเค ไอ้นี่เป็นมีให้ทดลองไหม ไม่มีให้ทดลองด้วย ใช้ของเราแล้วกัน ขออภัยนะครับ เสียงรบกวนจะเยอะหน่อย คือมันเรื่องมันเยอะอะ โอ้ปวดหัวจริง ของเล่นมันเยอะจริง แผ่นนี้ มาเพียบนะครับ เยอะไปก็ไม่ดี ขี้เกียจเล่น มีนกมีรถอีก เจ็บท้องว่ะ กูแดกเป๊ปซี่เยอะเกิน
僕に任せて。
เจ็บท้องเลย ไม่น่าเลยว่ะ
早く本気を出そう。
เปิดมาก็ต้องใส่อันตรี มัดเคียงควายโอ้ย เวฟที่2ในโตไฟเออร์
すべては
นี่เอาให้สุดเอาให้สุดเมื่อเธอพร้อม
僕の手の中に。いえ、すごい。
เก่งจังถึงตาฉันโจมตีสวนกลับแล้วสินะ อะไร โจมตีสวนกลับอะไร ตอนนี้มึงโดนกูกระทืบ เข้าใจไหม ไม่มีสวนกลับอะไรทั้งสิ้นตอนเนี้ย
ついてきて。これからが僕のお箱だ。
ไม่ตัวนี้ตีแรงมากนะตรงๆนะ เป็นตัวเดียวว่า เสียดายตัวลูกเล่นหุ่นยนต์น่ะ หุ่นยนต์นั้นเอามาเตะต่อยได้อะ เอาเป็นตัวเล็กๆก็ได้ ย่อส่วนอะไรเงี้ย ให้เคยคนนี้ติดเกาะก็ได้อะ พูดง่ายๆ สนุกเหมือนกัน ลุย บัฟเหรอ บัฟไม่ใช่เหรอ ลุยเลย เข้าใจแล้วว่าลุย กำลังลุยอยู่นี่แหละ โอ้ ลุยอยู่นี่แหละ แป๊บนึงนะทำไมนกมันเยอะจังวะ ถ้าอย่างนั้น อีก6 นาทีเข้าตู้เสื้อผ้า อะไรอ่ะ บัฟเหรอ ซื้อมา ซื้อมา เอา ซื้อหมดเลย โอ้ ขออภัยนะครับนก นกด้านนอกมันเยอะ ร้อนว่ะ เริ่มร้อนแล้ว <laughs> โอเค น่าจะกบเกลื่อนได้อยู่ กบเกลื่อนได้เล็กน้อย ช่วงเย็นมัน คนมันเยอะ เป่านกหวีดบานเลย
僕に任せて。
นกหวีดบานจริง
早く来て、本気を出そう。一緒に戦おう。
บานบานบาน เสียงดังว่ะ
すべては僕の手の中に。
เอามันจบๆเร็ว
すごい。最強の敵はどこ？
กูเก่งอยู่แล้ว
君のこと？
กูเก่งอยู่แล้วครับ
失礼。や全地の羽は空を切り裂く。
มันล่อให้เรามาเจอบอสนี่หว่า
銀河の向こうに連れて行ってあげる。本気にさ。
มีแต่เสียงนกหวีดด้วย แป๊บนึงนะแป๊บนึง นกหวีดเน้นๆเลย เอานี้มา
おや、待ち伏せ。
เวอร์
どうやら他のマスと違って、
ซุ่มโจมตี ดูท่าจะต่างจาก
踏んだら必ず当たるが発生するマスもあるみたいだ。
ช่องอื่นสินะ ถ้าเหยียบโดนมันก็จะโดนกับดักแน่ๆ
一周の中に
ในแต่ละรอบ
戦わないとクリアできない難関が
จะมีสิ่งกีดขวาง3 อย่างที่จะ
あるというね。どうやら今回の柔術戦争は
ผ่านไปไม่ได้ถ้า ไม่สู้ต่อ ดูเหมือน
正々堂々と力で勝負するトーナメント方式みたいだ。
สงคราม10 วิถี 10 วิถีนี้ จะเป็นการแข่งขันบนเวที ตัดสินผลจากความแข็งแกร่งอย่างสมศักดิ์ศรีสินะ
困ったなあ。
ลำบากใจจังแฮะ ยังไงฉันก็เป็นแค่สาวน้อยบอบบาง
僕はか弱い女の子で、彼らほどの力を持っていないのに。
ไม่ได้มีพลังเหมือนพวกเขาสักหน่อย
でも、
แต่ไหนๆก็ไม่มีคนมองอยู่
誰も見てないし、
งั้น
もう少し大胆に動いて
ใจกล้าขึ้นหน่อยก็ใช่ว่าจะไม่ได้
いい。
ขอไปนะครับเสียงอาจจะก้องหน่อย อะไรอ่ะ ให้เราไปเหรอ ไปหาหมาดีกว่า เกม มันจะเล่นยากแล้วเนี่ย เว้แต่เราเล่นไม่เป็นยังไงวะ โอ้ ถ้าเล่นเองนี่ตอบยากแน่เลยอะ ยากนะเนี่ย ยากนะ เออ ใช้การ์ด ใช้การ์ด เออ ข้ามไปเฮีย จะสู้ทุกดอกเลยเหรอ อุ้ย ได้สติ๊กมาเป็นของรางวัลว่ะ โอเค ถ้าเราเล่นจบนะ ใช้การ์ด ข้ามไป thank you 3เอามา โอเค อ้าว รอบนี้ไม่มีการ์ดว่ะ อ๋อ เรากดข้ามได้ใช่ไหม อ๋อ ต้องสู้อย่างเดียว ไอ้เหี้ย กดข้ามไม่ได้ ต้องสู้สถานเดียว จัดไป มาดูคร่าวๆครับประมาณนั้นแหละ ว่ามันคือกิจกรรมอะไร มันจะมีเสียงเยอะนะครับขออภัย มันว่าผมต้องใกล้จบแล้วแหละใกล้จบคลิปนี้ มาทำใหม่อยากทำมันจะจบไป อาจจะเสียงเยอะหน่อยขออภัย เสียงรบกวนเยอะ
僕に任せて。
ตู้เสื้อผ้าก็ได้ใช้สักที <laughs>
早く来て本気を出そう。
เปิดท่าใหญ่เหมือนเดิม หมัดฟุดขั้ว เว็บปัง เหมือนเดิมโอโจ้ด้วย
最終
โอ้
すべては僕の手の中に。
ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับ แค่นี้ก็จบ
銀河の向こうに連れて行って
มันบังคับให้สู้ด้วยนะ
本気にした。
ไม่มีการ์ดผ่านด่านยังผ่านไม่ได้อะ กินใจเยอะนะนี่ เกินไปเกิน ว่าแต่มันคือกิจกรรมอะไรวะ ยังไม่ได้ดูเลย มันคือกิจกรรมอะไรอ่ะ ดูนี่ โอ้ถ้าออกก็จบแล้วใช่ไหม ออกชั่วคราว ออกชั่วคราวเหี้ย มันคือก่อสร้างจินตนาการสงครามจำลอง อ๋อ นี่คือกิจกรรมของมันใช่ไหม อ๋อ ต่อไปเปิดวันที่10โอเค โอเค อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวนะ part หน้าค่อยมาเล่นกันนะครับ เอา part ละ10นาทีแล้วกัน เหมือนว่ามันจะจบเร็วอยู่นะครับ เช่นชัยคือตรงนั้นใช่ไหม น่าจะจบเร็วนะครับ เอาเป็น part ละ10นาทีแล้วกันเนาะ เจอกันใหม่ part หน้า นะครับ ใครที่เข้ารับชมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ